สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันอีกแล้วนะครับผมกับ คนโคกรถไถทองคำ ไปจัดยางอ่าปืนใหญ่มาใหม่นะครับสำหรับยางซารี่นะครับรอบนี้เป็นยางซารี่ โอ้น้ำมันอะไรรั่วเนี่ย นี่อีก <laughs> ก็จัดของใหม่เลยนะครับสำหรับพี่สันนะครับ เพราะว่าของเก่าซื้อมาได้ปีเดียว เกิดปัญหานะครับ อ่ามันคอยแต่จะซึมจะรั่วนะครับ ก็เลยจัดซื้อใหม่มาเลยนะครับเผื่อว่าจะได้ใช้หลายๆปีเนาะ นี่นะครับเป็นยางของปืนใหญ่คู่นะครับ อ่าหกศูนย์ศูนย์ขอบสิบสี่ ขอบสิบสี่หายากนะครับค่อนข้างหายาก ก็เลยซื้อของปืนใหญ่คู่มาใช้นะเพราะว่าเขามีขายนะครับ เส้นละอ่าพี่สันไปซื้อมาเส้นละพันเจ็ดนะครับ พันเจ็ดร้อยบาท ก็น่าจะใช้งานได้ ยาวนานนะครับน่าจะได้หลายปีนะครับ เติมลมมากเท่าไหร่
เติมมาแค่หน่อยเดียวเอง
เดี๋ยวเราไปเติมอีก ขึ้นอีกไหม
ขึ้นอีกยังไม่พ้น
ดันอีกกดกดไม่แรงขึ้นอีก
จะได้
ได้ไหม
ได้ได้
นี่นะครับพอดีเลยนะครับ ใส่มาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเวลาขึ้นไม่แรงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับขึ้นด้วยความระมัดระวัง ก็เอา ของหนุนไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาหินหนุน อีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับ กันพลาดนะครับทำอะไรก็อย่าประมาท สำหรับล้อหน้ายางปืนใหญ่ก็ ประมาณนี้นะครับใช้มา รู้สึกว่าจะเป็นจะเป็นปีแล้วนะครับ เกือบเกือบปีนะครับสำหรับ คู่แรกที่ผมซื้อมานะครับ นี่นะครับก็ ดูเอานะครับใช้งานก็ จะว่าทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับเกือบเกือบทุกวัน การผ่านใช้งานมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทนมากนะครับ อ่าตัวนี้ ตอนตอนที่ผมไปซื้อมามันหกพันกว่านะครับ พร้อมข้อต่อเลยนะข้อต่อของปืนใหญ่คู่นะครับ สวยมาก แล้วเราจะมาใส่อันนี้ อันนี้คือขอบสิบสี่นะครับ เป็นยางใหม่นะครับเป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะนี่นะครับผมเป็น เป็นยางของปียี่สิบเอ็ดนะครับเป็นปีนี้นะ โอ้ยังรอนะครับเป็นยางบรรทุกนะครับ อ่ะนี่นะครับรอเลย ไม่ต้องรอให้มันอันนี้นะครับเพราะว่าคราวที่แล้วไปไปรั่วตรงไหนนะพ่อ
ทางโค้งไป นู่น บ้านผู้ใหญ่ศักดิ์
<laughs> อืมเมื่อกี้ไปไปใช้งานแล้วก็มันรั่วนะครับเดี๋ยวไปรั่วกลาง ทุ่งกลางท่าเดี๋ยวจะเหนื่อยนะครับก็ ถือโอกาสดีมีมีตังค์สักนิดหน่อยก็เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเลยใช้ได้ คราวนี้ก็ใช้ยาวๆนะครับอ่ะฝั่งนึงนะครับ หมดสภาพแล้วนะครับนี่ดูดอกยางนะครับ ก็ดีที่ ชิงเปลี่ยนไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าบรรทุกหนักๆผมว่าต้องมีรั่วแน่นอนนะครับ นี่นะครับสภาพยางเส้นเก่า อันตรายนะครับเดี๋ยว เติมลมหนักๆมาเดี๋ยวมันจะระเบิดใส่ตานะครับ นี่ใส่เสร็จแล้วก็จะรอๆประมาณนี้นะครับ หล่อมาก มีหมดนะอันนี้ยางหกผมเลือกเอายางหกมานะครับมีเจ็ดมีแปดมี น่าจะแปดจุดห้าก็มีนะครับลอง ลองสอบถามที่ร้านใกล้บ้านดูนะครับ เดี๋ยวจะให้พ่อตาขับโชว์นะครับ ไปลอยหล่อมาก ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับปืนใหญ่คู่ ชื่อนี้มั่นใจได้นะครับ อยู่กับคนไทยมานี่ตั้งแต่ผมจำความได้นะครับ มีทุกอย่างนะครับเผาสรี่ล้อหน้าล้อหลังล้อสลี่คอสลี่ขุบย่ำนา เยอะแยะนะครับ จะกลับรถตรงนี้นะครับ ครับ มี เอฟ ซี ด้วยนะครับ เอฟ ซี ตะเวิร์นเหรอ เห็นตรงไหน เห็นตรงไหน <laughs> ครับ <laughs> เอฟ ซี พ่อตานะครับ โอ้ยังรอนะครับ ใช้ได้ ขอบสิบสี่หายากนะครับแต่ว่าทางปืนใหญ่คู่มีให้ท่านเลือกใช้นะครับ ไปเลย เขาโค้งเบาๆนะพ่อ <laughs> อ่ะเราจะรถเก็บนะครับ ใส่เกียร์หนึ่ง วันนี้ไม่มีหยอดข้าวโพดนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะมีแน่นอนครับ มาเลยจอดเข้าที่นะครับ โอเค โอ้ยังดีนะครับที่ชิงไว้ ชิงเปลี่ยนก่อนนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเกิดปัญหาแน่นะครับ อันตรายนะครับ ตอนวิ่งนะอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเวลาเราเติมลมเนี่ยอันตรายนะครับอาจถึงชีวิตได้นะครับ เป็นไงลุงหล่อป่ะ หล่อไหม
เกือบจะรอ
โอ้โห ไปดูยางเก่าเนี่ยเกือบไปแล้วนุ่น มันบิแล้วอ่ะมันจะระเบิดใส่ตาเอาเดี๋ยวเวลาเราเติมลมอ่ะ <laughs> ลุงเลิศชอบใจนะครับ โอเค อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ